มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดเสือตกถังพลังเงินดีงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ เตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะกับเลข 3 ตัวนะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยค่ะ สำหรับเลขเด็ดเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดเสือตกถังพลังเงินดีงวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เป็นเลข2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ